หลวงพ่อธรรมชโย ประธานมูลนิธิธรรมกาย มอบหมายให้พระอาจารย์ดรสมศักดิ์จันทศรีโร พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ณ วัดจุฬามณี ตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน ห้าร้อย ชุด ซึ่งครั้งนี้มีพี่น้องประชาชนจาก สี่ หมู่บ้านเดินทางมารับ ได้แก่ หมู่ สาม หมู่ เจ็ด หมู่ แปด และหมู่ เก้า ตำบลบ้านกลุ่ม ซึ่งเป็นตำบลที่มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักกว่าทุกปีที่ผ่านมา
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวขอบคุณ แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดวัดธรรมกาย หลวงพ่อเจ้าคุณ ที่ได้มีเมตตาหลั่งน้ำใจมาสู่วัดจุฬามณีของเราที่นำของ พวกคณะนำของมาแจกวันนี้ก็ต้องขอกล่าวขอบคุณมาก เพราะว่าถือว่ารวมน้ำใจจากธรรมกาย สู่วัดจุฬามณีนะต้องขอขอบคุณ
เยอะที่บ้านเยอะก็เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยเพราะน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหล้างตอนตอนล้างนี่มันเรามันแก่แล้วทำอะไรก็ไม่ค่อยไหวใช่ไหมล่ะ เลยก็ ร่างกายไม่สมบูรณ์เลยพอรู้ได้ของแจกนี่เมื่อเช้ารู้เมื่อเช้านี่เองก็รีบมา ดีใจมาก
จากนั้นคณะทีมงานเดินทางต่อไปยังที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลพระขาว อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อนำถุงยางชีพไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม เจ็ด หมู่บ้าน จำนวน หกร้อยห้าสิบ ชุด โดยมีนายสำเนาเกษรโอสถ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระขาวให้การต้อนรับ พร้อมกล่าวขอบคุณคณะทีมงานจากมูลนิธิธรรมกายที่ได้ส่งความห่วงใยมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครั้งนี้ เพราะในถุงไม่ได้มีเฉพาะข้าวสารอาหารแห้งเท่านั้น แต่ยังมีความห่วงใยจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์และชาวพุทธบริษัทสี่ทั่วโลกส่งมาอย่างทุกท่านในวันนี้ด้วย
ความเสียหายของชาวตำบลพระขาวก็เสียหายอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบหลังคาเรือน ส่วนมากก็จะเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัย เกี่ยวกับพื้นบ้านที่ว่าน้ำท่วมมากก็ประมาณสัก สองถึงสาม เมตร ถนนหนทางก็ชำรุดเสียหายมาก ก็จะทำให้ประชาชนไม่สามารถเดินออกทางออกมาได้ ขอขอบคุณมูลนิธิวัดธรรมกายโดยหลวงพ่อธรรมชัยโยที่เป็นห่วงเป็นใยชาวตำบลพระขาวที่ประสบอุทกภัย น้ำท่วมก็เห็นความสำคัญของชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยก็อยากจะขอบคุณมูลนิธิวัดธรรมกายเป็นอย่างสูงที่ไม่ทอดทิ้ง